ที่ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่คลิป people playground ด้วยครับผมขณะนี้ทางทีมของเราก็ได้จับสัตว์ประหลาดได้แล้วเฮ้ยตายซะสัตว์ประหลาด อือเฮ้ยตายทำไมมันไม่สะทกสะท้านอะไรเลยโอ้ยทำไมไม่ใช้ปืนเราล่ะออกไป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 เราต้องใช้ปืนเราสิเฮ้ยตายตายอ้าว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเฮ้ยเพื่อนเออเราคิดว่าใช้ปืนเราดีกว่าปืนเรามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละเราไปใส่กระสุนพิเศษไงนี่เป็นไงเอ้ย ยังไม่ได้เฮ้ยนายทำให้ฉันโกรธมากเลยฉันเจ็บหรือไม่เออ โอ้ไม่นะสงสัยข้างนอกกำลังมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆเลยจะต้องเข้าไปบุกแล้วโอ้อ้าวอ้าวทำไมมันเดินกันแปลกๆวะเนี่ยอย่าบอกว่าคนพวกนี้กลายเป็น เอส ซี พี แล้วโอ้ ฉันได้กลายเป็น เอส ซี พี แล้วเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหคอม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 ไปแล้วคอมไปแล้วเออในที่สุดฉันก็มีเพื่อนมาช่วยก่อกองกำลังให้ฉันแล้วสักทีเอ้ย ก็ครับวันนี้ผมก็มานำเสนอ skin เอส ซี พี นะเป็นเกมนั่นแหละเป็นเกมแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนในชีวิตจริงนะเขาได้เพิ่ม skin ปืนใหม่ๆมานะนี่ skin ปืนสวยๆ Stunner นะโอ้โหโคตรเท่อ้าวอ้าวกลางด้วยอ่าแล้วก็ shotgun นะโอ้โห shotgun เป็นสีแบบตามเหมือนชุดของรปภนะงอปืนพกฮะแล้วก็นี่มีระเบิดนิวเคลียร์นะครับนี่ Alpha Warhead สวยงามนะ <laughs> แล้วก็ไดนาไมต์นะเป็นโอ้โหเป็นระเบิด ซี โฟ นะแล้วก็รถยนต์บางคันนะเสกออกมาเนี่ยมันก็จะมี skin ของ เอส ซี พี นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะออกมาสิเออเนี่ยเนี่ยเป็น skin ของบริษัท เอส ซี พี อะไรประมาณนี้ครับนี่แล้วก็รถบรรทุกนะโอ้โหโคตรใหญ่เอามาไว้ตรงนี้กันแล้วก็ที่ท้ายสุดนะรถถังอะโอ้โหเออโอ้โหไม่รู้มันทำแบบนี้ได้ <laughs> เราต้องหาทางหยุดไอ้นี่หัวหน้าครับเราทำไงดีทำไงดีหัวหน้ามีปืนแบบนี้จะทำอะไรได้ตายซะหัวหน้าเออเฮ้ยนายทำแบบนี้ใช่ไหมทำแบบนี้ใช่ไหม วินี่เตียงกายิงเท่ไหมเท่ไหมโอ้โห double kill เลยนะฮะ โอ้แต่หัวหน้าก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้สิทำอะไรอ้าวล้มตายกันเฉย เออพวกนายทำอะไรกันมันต้องดูปืนฉันนี่เอออ้าวยิงโดนปืนไม่เออทำไมมันโชคดีเออนั่นแหละนั่นแหละเออเออมนุษย์นี่มันช่างโง่จริงๆเลยทำไมไม่ช่วยกันนี่ไม่ช่วยกันลงมือ <laughs> ทำไมมันมันมันดูเว่อร์นะมันดูเว่อร์นะมันดูเว่อร์ ไม่นะอย่าฆ่าฉันนะฉันอย่าฆ่าฉันฉันขอร้องเออได้ได้ได้ เฮ้ยก็มาแล้วเอ้ยไม่นะนายใช้พลังจิตทิ้งปืนของฉันเถอะนี่เป็นไงทางเราได้เตรียมรถถังไว้แล้วครับท่านยิงได้เลยโอ้โหดันนะท่าน พอพอพอเอาเอามามาแบบทิ้งแหละยิงอือดูซิจะตายไหมเฮ้ยยังไม่ตายอีกตกน้ำตกน้ำเอาเข้าไปเอาเข้าไปอ้าวช็อตด้วยนี่มัน เอ ส ซี พี ศูนย์ เก้า หก <laughs> ไม่ไฟมันช็อตได้มันก็คือหุ่นยนต์นะครับนี่โอ้โห อ้าวยังไม่ตายตกตกน้ำซะจะได้ตายฮะ <laughs> ตายในที่สุดนะ และที่สำนักงาน เอส ซี พี นะเขาได้จับตามองพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ไว้นะ เฮ้ยเราต้องรวมพลังกันต่อสู้พวกมนุษย์นี้เข้าใจไหมเข้าใจไหม เฮ้ยดูเหมือนมันจะทำอะไรได้แล้วเฮ้ยเราต้องเตรียมตัวไว้นะเพื่อนเฮ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกแต่รู้ไหมว่ามันเข้ามาไม่ได้หรอกแค่กล่องไม้พวกนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อ๋อมนุษย์มันพูดว่ากล่องไม้ใช่ไหมกูนึกว่ากล่องเหล็กงั้นเข้าไปโจมตีกันเลยโอ้สวัสดีมนุษย์โอ้ โอ้ไม่มันบุกเข้ามาแล้วไม่มันออกจากสำนักงานใหญ่ออกไปแล้วเราต้องจัดการมันฉันไปแล้วนะ <laughs> ดึงแขนขาดเฮ้ยอะไรนะนายจะบุกออกไปข้างนอกเหรอไม่ให้บุกหรอก โอ้ยทำอะไรเราต้องรวมตัวระเบิดแล้วนะโอ้ สำนักงานใหญ่นะไม่รอดนะโอ้โห สำนักงานใหญ่ก็ได้ระเบิดในที่สุดนะ แล้วมันระเบิดได้ไงวะรวมพลังกันระเบิดมันเกมมันมันก็เวอร์เหมือนกันนะเนี่ยที่ที่ที่ผมพูดออกมาเนี่ย โอ้โหคนนี้เท่มากครับกระโดดมาอย่าง The Matrix นะตื่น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 อ้าวสวัสดีเพื่อนขอยืนหน่อยนะขอยืนหน่อยทรยศทรยศฉันเนี่ยจะทรยศพวกนาย โอ้ยฉันหนีออกมาได้รถบรรทุกอันนี้ของมนุษย์น่าจะเป็นอาวุธที่ดีในการทำลายบ้านนะฮะ โอเคไปกันเลยสวัสดีเจ้ามนุษย์ยินดีต้อนรับสู่รถบรรทุกของฉันคิดหรอว่าฉันใช้ไม่เป็น เอออ้าวมันไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยมันก็แค่ชนไปปกติใช่ไหมชนไปปกติก็บ้าแล้วโอ้โหอยู่ดีๆระเบิดเองโอ้โหอ้าวรถบรรทุกแหกเป็นชิ้นแหลกเป็นชิ้นเลย ช่างเป็นภาพที่สวยงามเกินนะ สวยงามอืม อันนี้ก็คือสภาพสำนักงานใหญ่ของ เอส ซี พี Foundation นะ จบแล้ว โอเคนะครับก็พอกันก่อนกับ เอส ซี พี Foundation ครับเรามาทดสอบคนมันเป็นอะไรกันวะเสกมามันก็ตายเลย <laughs> ให้ตายเสี้ยวดีๆโอเคก็พอกันก่อนครับสำหรับ เอส ซี พี Foundation ครับเรามาทดสอบ railgun กันดีกว่าครับ railgun ก็คือปืนไฟฟ้าขนาดใหญ่ครับใช้แม่เหล็กในการยิงครับ ก็เปรียบเปรียบเหมือนเสมือนในชีวิตจริงแหละรูปร่างมันก็อะไรประมาณนี้ครับนี่ก็คือ railgun ใน People Playground ครับ one shot ครับสมมติจะกดยิงโอ้โห นี่ยังไม่ได้ดูดูไม่ทันเลยนะเมื่อกี้ โอเคครับเอาลองมาเสกเอ่อหน่วยทดลองกันใหม่ครับเราเปิด slow motion นะครับแล้วกดยิงปุ๊บเฮ้ยกดยิงครับโอ้โห โอ้โหโคตรเร็วอานุภาพแรงเลยเนี่ยอันนี้สามสิบสองเฮิร์ตซ์นะฮะกดปุ๊บมันก็จะทำให้ยิงเร็วขึ้นนะเห็นไหมครับเห็นไหมโอ้โหโอ้โห อานุภาพมันต้องแรงมากๆเลยโอ้ โห โอ้โหโอ้โห โหนี่มันเออสุดยอดแห่งอาวุธทำลายล้างนี่ พอก่อนคอมจะไปแล้วโอ้โห ปิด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 พอแล้วพอแล้วโอ้ยคอมโอ้โห ก่อนครับนี่คือรถแวนนะรถตู้นะ เรามาลองทดสอบกับ railgun ดีกว่าครับว่ามันเนี่ยจะสามารถป้องกันได้หรือไม่ฮะโอเคครับ one shot one kill หรือเปล่ายิงเข้าไปโอ้โห ไม่มีอะไรหยุดยั้งอาวุธนี้ได้นะ โอ้โห นี่แค่ยิงนัดแรกเองนะเนี่ย รถถึงกับแบบสภาพแบบร้ายแรงเลยนะ โอเค เราจะขยับรถมาใกล้ๆเหมือนเดิมครับ โอเค เราลองยิงไปอีกนัดนะครับ นี่กดยิง ก็ก็อ้าว กด กดผิดนี่หว่า มันต้องกดอันนี้ โอ้ จบแล้ว โอเคฮะ ยิง โอ้โห อื้อหือ โอ้โห พลิกคว่ำ พลิกคว่ำ เดี๋ยวนะ ผมมีอะไรบางอย่างอะ ถ้าเกิดมันโดนไฟฟ้าแล้วมันพังเนี่ย แปลว่า ถ้าใช้คนนี้เนี่ย คนนี้เป็นมนุษย์ไฟฟ้านะ เอาเสก เสกดีๆ โอเค แล้วถ้าเราเอาไม้เนี่ยไปแตะ แตะก็ จบแล้ว เฮ้ย นี่ผมไม่ได้แตะเลยนะเนี่ย แปลกๆ แปลกๆแล้วนะ people playground แปลกๆแล้วนะ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อ้าว พอบ่นปุ๊บไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรก็บ้าแล้ว โอ้โห บิน <laughs> นี่ก็คือรถตู้พยาบาลนะ คล้ายๆนะ คล้ายๆนะ โอเค เราจะเสก เอส ซี พี เนี่ย ก็นั่งนะ นั่งนะ เออ สวัสดีมนุษย์คิดว่าจะหนีเหรอ หนีฉันไม่ได้หรอก เออ อีแทงเข้าไป แทงเข้าไปอะไร พังเข้าไปในกระจก <laughs> เออ โอ้โห เอส ซี พี เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก มันไม่ได้พังทลายไม่ใช่เหรอ มันจะนั่งร้องไห้อยู่แล้วก็ ถ้าใครเคยเล่น เอส ซี พี น่าจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะ ผมยังไม่ได้ทดลองไอ้รถแวนกับเร็วกันอะ เอาใหม่ฮะ โอเค โอเค เสกไว้ตรงนี้ โอเค สามสิบสอง เฮิร์ตซ์ตรงนี้อะ โอ้โห ยิงเข้าไป สามสิบสอง นัดในหนึ่งวินาทีนะ นั่นคือความหมายของ สามสิบสอง เฮิร์ตซ์นะ โอ้โห โคตรแม่น จากนี้มันยังยิงโดนอ่ะ โอ้โห เห็นไหม เห็นไหมครับเมื่อกี้ <laughs> ช่างเป็นไออาวุธที่แบบโหดร้าย ยิงข้ามทวีปได้เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไปดูอีกข้างนึงเนี่ย ยังยิงทะลุมาได้ โอ้โห เห็นธนูไหมครับ โอ้โห นี่ครับ ผมก็มีมนุษย์ที่ใส่ชุดเกราะนะ มาปะทะกับเร็วกันนะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย ปืนแท่งปืนมันยาวเกินเดี๋ยวมนุษย์ นั่นไง เกราะพังแล้ว อ๋อ ยังไม่พัง ยังไม่พัง ขอโทษ ขอโทษ โอเค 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 โอเคครับ พร้อมสำหรับการทดลองยังครับ เราจะยิงไปตรงส่วนหัวก็ส่วน เอ่อ ท้องของมนุษย์นะฮะ โอเค สาม สอง หนึ่ง ยิงได้ โอ้โห ขนาดใส่ชุดเกราะ โอ้โห ยิงตรงนี้ค้างเนี่ย โอ้โห โอ้โห ห้อยอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยเพื่อนเรามีแผนแล้ว เรารู้ว่าจะจัดจัดการ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ยังไงอ่ะ เฮ้ย ยังไงอ่ะ ก็คือเราจะทำเป็นเราสู้ไม่ไหว แล้วเราจะเข้าไปอยู่ในตึกนั้น ซึ่งตึกนั้นมีระเบิด เอ้ย เอ้ย โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ จบแล้ว เมื่อกี้ผมไม่น่ายิงปืนเล่นๆเลยนะ ผมกล่าวว่าจะให้ เอส ซี พี กระโดดเข้าไปในตึกนะ แต่ว่าปืนที่ผมยิงเมื่อกี้ไปโดนระเบิดก่อน ระเบิดที่อยู่ในตึก ตึกก็เลยระเบิด มันไม่ใช่ มันไม่เป็นไปตามแผนอีกแล้ว และนี่คือสิ่งที่ผมจะตั้งใจทำครับ คือผมเสกตึกมาเนี่ย แล้วผมเอาระเบิดอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แล้วพอคนสู้ไม่ไหวเนี่ย เอส ซี พี ก็จะกระโดดเข้าไปข้างในนะ แล้วก็ระเบิดในที่สุดนะฮะ นี่ นี่ก็คือแผนการของผมที่ผมคิดไว้นะ แต่เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ขัดข้องทาง เทคนิคนะฮะ นี่ก็คือสภาพ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก อันนี้ครับเราสามารถจัดการมันได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนเราจัดการ เอส ซี พี ได้แล้วเรามาฉลองกันเถอะเราไปเล่นบนรถถังนี้กันดีกว่าย่าทำอะไรอะทำอะไรอะ <laughs> จำไม่ได้หรอว่า เอส ซี พี มันมีสามตัวแล้วนายฆ่ามันไปแค่สองตัวอู้อู้ ฮ่าสู้มนุษย์นี่มันโง่จริงๆเลย ใน <laughs> ที่สุดแล้วก็ฆ่ามนุษย์ได้ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับก็ใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอุ้ยตังตัง ก่อนครับสำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยว่าทำไมผมไม่ทำคลิปในวันศุกร์ครับผมก็คือผมเนี่ยป่วยนะฮะแล้วผมเพิ่งหายนะครับวันเสาร์ผมก็เลยจัดหนักเอาคลิปไปสองคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพูดกันทันพูดครั้งที่สองเนี่ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครั้งที่สามแล้วด้วย เจอใหม่ในคลิปหน้าเอ้ยพอกันเถอะจบคลิปไปแล้วเฮ้ย <laughs> ตลกไหมเนี่ย เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ